อ้าวบาทนี่
ก้อยใส่หมดแดงเลย
เออพูนบาทนี่มันคักซะ
โอ้
พูน
โอ้โห
พูน
เอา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 
โอ้กัดกระพ้องกันบาทนี่เอาไปบาทนี่โอ้
เอาเอาเอา
พูน
ครับโอ้โห
พูนพูน
นี่พี่น้อง ก้อยปลาซิวใส่มดแดงส้ม
เออบาทนี่สิไปปั้นน้ำมันออกบาทนี่
ปันน้ำมันออกเลย
เออไปบาทหางหอม
ไปไปไปฮะ เอาลูกทุ่งลูกทุ่งแซ่บๆบ้านเฮา
อืม เฮ็ด ไปลงน้ เออกินของกันครับ
นี่
<laughs> นี่ คือเสียนเก่า
อ่ะพี่น้อง อ่ะพริกป่นก่อนพี่น้องโอ้โห
ใส่เบิดเลย สองห้าบาทสิ
ไป
เขาครัวไปอีกบาทนี่
หอมหอมพี่น้อง
เบิดคือกัน
อืม
นี่ แขนเศร้าเงาบาทนี่
ตัน เอาสูตรนี่ใส่ข้าวพร้อมบ่
เออใส่หัวข้าวอ่อนน้ำจักหน่อย
หัวข้าวอ่อนสั่นเพิ่มความเผ็ดร้อนหอมๆ
อืม ยำถือหัวข้าวมันถึงหอมหิน
เอ้ย ใส่ไปซิวครับ น้ำปลาร้าครับจวดหลายแซ่บหลาย
นี่ อืม
นี่ครับแซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
ปลาลงไป
น้ำปลากายังก็ได้หรอกใส่มันเข้าไป
คนครับกุเล่กุเล่ อืมมวยหวยเลย โอ้แขนอันตันพี่น้องเอ้ยลองดู
ตีหูดังแล้วมันบ่
อืม นี่ครับ
โอ้เฮ็ดน้ำกินจะขาดเกลือ
เดี๋ยวเกลือนิดนึงพี่น้อง
เออ ใส่เกลือ
นี่สูตรบ้านๆครับ
นี่ อืม เฮ็ดหยังก็สร้างเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงก็สร้าง
ใส่เกลือ
เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็สร้างคันขาดเกลือมันบ่แซ่บ
ครับ